สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชยันต์เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้แก่ท่านผู้ชมนะครับรายการคิดเพื่อชาติของเรานะครับก็ได้เคยนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทราบแล้วนะครับว่าในภาคของการเกษตรหรือกสิกรรมของเราเนี่ยเดินทางมาด้วยอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้นน้ำนะครับต้นน้ำในภาคการผลิตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีปัจจัยอะไรมีข้อจำกัดอะไรนะครับซึ่งได้เผยแพร่ไปให้กับท่านผู้ชมในตอนที่แล้วแล้วนะครับซึ่งอาจจะสรุปณเวลาขนาดนี้นะครับเนื่องจากว่าข้อจำกัดของเกษตรกรไทยเนี่ยวันนี้ต้องคำนึงนะครับว่าผลผลิตเราเนี่ย ที่เราจะผลิตเนี่ยมันเป็นความต้องการของผู้บริโภคหรือไม่นะครับแล้วก็การสร้างเครือข่ายเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าการสร้างเครือข่ายเนี่ยจะทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยได้รับความรู้นะครับแล้วได้การรวมพลังนะครับเพื่อจะนำเทคโนโลยีซึ่งเคลื่อนตัวเข้ามาพวกเราเนี่ยนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับจากต้นน้ำมาถึงกลางน้ำจากกลางน้ำไปถึงปลายน้ำเราก็เคยได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยจากผลผลิตออกมาเนี่ยสู่การจัดจำหน่ายหรือว่าศูนย์รวมคลังสินค้านะครับก็เคยเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะครับแล้วก็มาถึงผู้บริโภคว่าไปยังไงนะครับโดยเฉพาะในภายใต้วิกฤตโควิดแน่นอนครับวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยย่อมส่งผลกระทบให้กับทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ภาคส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งเราเองเนี่ย จะต้องคำนึงถึงเนื่องจากว่าเป็นเสมือน กระดูกสันหลังของชาติในอดีตหรือในปัจจุบันที่ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาติของเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านดร.สมบัติสุขมณีนะครับซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท ST Fertility จำกัดนะครับซึ่งเปรียบเสมือนเป็นผู้ดำเนินการนะครับและอยู่ใกล้ชิดเกษตรกรไทยหรือเป็นผู้ประกอบการนั่นเองนะครับซึ่งจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในนี้นะครับในเรื่องของการสร้างโอกาสในวิกฤตโควิดของเกษตรกรไทยในตอนที่2นะครับขอสวัสดีครับท่านดร.สมบัติครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับท่านดร.สมบัติก็ได้ มาให้ความรู้ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับในตอนที่แล้วถึงเรื่องว่าภาพรวมนะครับแมกโครของเกษตรกรรมไทยเป็นยังไงนะครับแล้วมีข้อจำกัดยังไงและเกษตรกรไทยจะต้องเรียนรู้อะไรเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองด้วยการน้อมนำภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10นะครับมาวันนี้นะครับเมื่อเกิดวิกฤตโควิดที่ผ่านมาซึ่งทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ถามว่าวันนี้นะครับในแง่ของผู้ประกอบการที่ดร.สมบัติเข้ามาอยู่ใกล้ชิดและอยู่ร่วมกับผู้ประกอบการหรือเกษตรกรไทยเนี่ยวันนี้เองเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากวิกฤตนี้บ้างครับในภาคการเกษตรนะครับ
วิกฤตโควิดครั้งนี้จริงๆแล้วถือเป็น วิกฤตด้านสุขภาพ
ครับ
นะเป็นสิ่งที่เรา สะท้อนให้เห็นถึงอย่างมาตรการต่างๆของประเทศไทยก็ตามของโลกก็ตามสะท้อนให้เห็นถึงความที่เรา ห่วงใยต่อสุขภาพนะของคนของประชาชนนะฮะซึ่งทำให้หลายๆประเทศก็
ครับ ครับ
ออกมาตรการล็อกดาวน์นะฮะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วจะสังเกตเห็นว่าประเทศไทยในฐานะที่ทำเกษตรอยู่เนี่ยค่อนข้างได้รับผลกระทบ น้อย
อ๋อ
ในความรู้สึกของผมนะ
ครับ
รู้สึกว่าเราคือการปิดประเทศเนี่ยเป็นเรื่องเอาเข้าจริงเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะประเทศที่ในฐานะเป็นผู้ผลิตของโลกเป็นผู้บริโภคของโลกที่ผมมองเป็นกลุ่มนะ
ครับ ครับ
เราในฐานะผู้ผลิต ก็จะได้ผลกระทบน้อยเพราะอย่างน้อยนะเราปิดเราก็มีของกินอยู่ภายในประเทศ
อ๋อ
และภาคเกษตรอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วคือถือเป็นผู้ผลิตปัจจัย4
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคืออาหาร
อือฮึ
นั้นจากครั้งนี้จะเห็นเลยว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพยากรด้านเนี้ย นะในเมื่อเราปิดเราอาจจะไม่ได้สื่อสารเราไม่ได้ค้าขายของนอกแต่เราก็ทรัพยากรนั้นเราก็มีกินมีใช้อยู่ภายในประเทศ
อ๋อ พี่ดรกำลังบอกว่าในวิกฤตเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ว่าเราเองเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยกระทบนักคือภาคการเกษตร
ครับ ครับ
ถูกไหมครับเพราะเราผลิตเองอยู่แล้ว
รวมทั้งในเมืองด้วยเพราะมันก็ได้รับแรงสนับสนุนจากภายในปัจจัยภายใน
แต่ภาคอื่นเนี่ยกระทบแน่ๆจะเป็นภาคธุรกิจการท่องเที่ยวการเดินทางทุกอย่าง
ครับ ถูก การบริการถูก
โดนหมด
แม้แต่อุตสาหกรรมบางชนิดนะฮะ
ครับซึ่งอันนี้ทางรายการเคยออกเคยเผยแพร่ภาพเรื่องของผลกระทบในธุรกิจการท่องเที่ยวไปแล้วอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทีนี้ต่อครับในภาคการเกษตรนะครับได้เรียนรู้อะไรจากวิกฤตนี้ครับ
ครับ ครับครับ คื อเพราะฉะนั้นจริงๆเราได้เห็นอยู่อย่างนะว่าคุณค่าของปัจจัยสี่คืออาหาร
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆเนื่องจากไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่เป็นถือว่าเป็นกระดูกเป็นรากฐานหลักของไทย
ครับ
เพราะว่าไทยนี่ถ้าจะแวะไปแล้วก็ถือเป็นประเทศด้านเกษตรเป็นหลัก
ครับ
นะเพราะฉะนั้น อดีตเนี่ย โลกมันถูกเคลื่อนนะฮะ
ครับ
ด้วยภาคอุตสาหกรรมกับภาคบริการ
ครับ
นะจริงๆเราก็เลยดูเหมือนประเทศไทยเนี่ยที่ทำเรื่องเกษตร สู้เขาไม่ค่อยได้
อืม
แต่ครั้งเนี้ยจริงๆเป็นสถานการณ์ซึ่งไทยก็ต้องตระหนักควรจะฉวยโอกาสในเรื่องนี้
ครับ
มานำเสนอแล้วมันเป็นมาให้ชาวโลกในฐานะบางประเทศนะซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะมีความเข้มแข็ง
ครับ
มี GDP สูงกว่าไทย หรือไม่อย่างผมยกตัวอย่างอย่างแม้แต่สิงคโปร์หรือแม้แต่ประเทศอื่นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ย ซึ่งมีปัญหาเรื่องวิกฤตโควิดชัดเจน
ครับ
คนไม่ยอมอยู่บ้าน
อืม
ออกมาแล้วก็มา
ทำให้ไปกันใหญ่เลย
ก็จริงๆเขาออกมาทำไม ก็ออกมาหาข้าวกินอ่ะ
ครับ
คือเนื่องจากประเทศเหล่านั้นเอาเข้าจริงก็ถูก spoil ด้วยการ import สินค้ามาจากเมืองไทย
อืม คือพูดง่ายว่าผลิตเองไม่ได้
ผลิตเองไม่ได้
import เข้ามา
ใช่เพราะฉะนั้น
อ่า
ต้องบอกเลยว่าครั้งเนี้ย อาหาร หรือเกษตรเนี่ยเป็นพระเอกที่จะคอยหนุนให้เราอยู่ได้จริงๆแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยถึงล็อกดาวน์ยาวกว่านี้นะ ก็อาจจะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
เราก็ไม่เดือดร้อน ก็เรามีของกินมีอาหารเยอะแยะ
ผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆคือประเทศต้นทางของการระบาดครั้งนี้ก็คือจีน
ครับ
จีนนี่ถือเป็นผู้ผลิตเกษตรภาคเกษตรอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
สังเกตว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนมาก
มาใช่ใช่
เขาไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าแต่ขณะที่คนอื่นเขาก็มีวินัย
ครับ
เรื่องความมีวินัยอ่ะประเทศไทยจริงๆเราก็บอกว่าเหมือนคนไทยไม่ค่อยมีวินัยแต่ก็ถือว่ามีวินัยระดับหนึ่ง
ครับ
นะคนส่วนหนึ่งกลับไป ที่จำเป็นต้องล็อกดาวน์ต้องหยุดกิจกรรมทางด้านภาคบริการภาคอุตสาหกรรมแล้วก็กล
อืม อ๋อกลับัสู่บ้านทำภาคเกษตร
บไปสู่บ้านไปบ้าน
อืม
ซึ่งอย่าลืมจริงๆเขากลับบ้าน
ครับ
จริงๆนี่ผมก็เลยมองนี่คือเป็นจริงๆในวิกฤตก็คือโอกาสที่ถูกต้องที่คนกลับไปหาวิถีเดิมของเขา
สร้างโอกาส ครับ ครับนี่
นะ
อยู่ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเลยนะครับครับ
ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆสาเหตุลึกๆของโควิดที่มาเนี่ยผมวิเคราะห์ว่า มันก็เกิดจากการเสียสมดุลของโลกของธรรมชาติ
อืม ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยเป็นเพราะว่าเราเองก็ทำโดยหลักผมบอกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไม่ใช่เพียงแต่ใช้ในภาคเกษตรเท่านั้นไม่ใช่เพียงชาวบ้านใช้
ได้ ได้ทุกภาคส่วนเลยครับ
เพราะหลักคิดของท่านก็คือมีหนึ่งก็คือมีเรื่องของมีเหตุผล
ครับ
พอประมาณและมีภูมิคุ้มกัน
ครับ
ภูมิคุ้มกันก็คือ ยั่งยืน
อืม
จะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราใช้ทำอะไรแบบมีเหตุผลนะทำอะไรแบบไม่เกินไม่น้อยมาก
ครับ
ไม่มากไปน้อยไปเนี่ยแบบพอประมาณพอดีเนี่ยมันก็จะไม่สร้างผลกระทบ แล้วก็สร้างความยั่งยืนจริงแสดงว่าคนไทยเนี่ยต้องการอายุยืนและคนส่วนใหญ่ก็ต้องการอายุยืน
ครับ
ใช่ไหมคือความยั่งยืนก็คืออย่างน้อยก็การมาตรการที่เราออกมาครั้งเนี่ยเพื่อปกป้องการแพร่ระบาดก็คือรักษาชีวิตไว้ก็คือต้องการความยั่งยืนในชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย นั่นจริงๆสังเกตว่าหลักเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเอามาประยุกต์ใช้ได้นะฮะแล้วคนส่วนหนึ่งที่กลับไปภาคเกษตรกลับไปนะฮะเรื่องเกษตรเมื่อกี้นี่คือเป็นเรื่องดีที่พ่อแม่ก็กับลูกๆก็กลับไปหาพ่อแม่แล้ว
ครับ อืม ก็ เจอกันได้เจอกัน family ครอบครัว
อาจจะเจอกันก็ไปทำเป็นช่วง refresh แต่เป็นช่วงเวลาของการ
อยู่ร่วมกัน
ซึ่งครั้งเนี้ยมันมีระยะเวลา ยาวนานพอสมควร
ครับ
เริ่มเข้าใจว่าเริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
หมายถึงการเริ่มการแพร่ระบาดนะครับแล้วมาตรการเนี่ยเริ่มมา17มีนาถ้าจำไม่ผิด
การแพร่ระบาด จริงๆวิกฤตก่อนอันนี้ไม่ว่าจะเหตุอื่นๆนะด้านสังคมด้านการเมืองเนี่ยไม่เคยมีช่วงยาวนานขนาดนี้ไอ้ตรงนี้เป็นการพิสูจน์ว่า
ครับ ครับ
คือมันทำให้มันเกิดการเปลี่ยนอย่างที่เขาบอก new normal น่ะ
ครับ
คือมันค่อนข้างนานจนเกิด วิถีมันเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยมันกลับเหมือนเรากลับไปสู่วิถีเดิมส่วนหนึ่งเพราะคนก็กลับไปบ้านก็ไปทำเกษตรก็มีอาหารการกินก็ถึงไม่เดือดร้อนอะไร
อืม ครับ ถึงแม้แบบไม่ได้ทำงานในภาคการบริการ
ใช่ฮะ
มาปุ๊บถึงกลับบ้านปุ๊บเนี่ยก็ยังมีภาคการเกษตร
ครับ
ครับอืม
ก็จริงถือว่าเป็นเรื่องการกระทบกระเทือนน้อยนะเพราะว่า คนส่วนหนึ่งก็กลับไปบ้านนะก็ไปหาพ่อแม่มีความสุขครอบครัวมีความสุขได้เย็นเย็นก็ได้กินข้าวด้วยกันนะแล้วก็กลับไปทำเกษตรของพ่อของแม่
ครับ ฮะ ครับ
นะแล้วก็อาจจะเป็นแต่เนื่องจากเขาก็จะรับการ วิธีคิดของคนเมือง
ครับ
นะซึ่งเขา
ไปด้วย
ไปด้วยเขาก็ไปสอนพ่อแม่ว่าไอ้อย่างเงี้ยนะ เคมีบางอย่างไม่อยากอย่าไปใช้เยอะนะเราปลูกผักไว้กินเองนะ
อ๋อนี่ อ๋อคือตอนนี้กำลังจะเรียนถามดรสมบัติก็คือในเมื่อเกิดวิกฤตย่อมมีโอกาส
ถูกต้อง
ครับตอนนี้พอท่านดรสมบัติได้พูดถึงโอกาสที่เกิดขึ้นนะครับของภาคการเกษตรซึ่งถามว่าน่าจะเป็นภาคส่วนที่ของเราโดนกระทบจากวิกฤตนี้น้อยที่สุด
ครับ
นะครับในเมื่อตรงนี้เนี่ยพอมันเกิดโอกาสเรียนถามท่านดรสมบัติครับเกษตรกรไทยเนี่ย จะนำโอกาสอย่างเงี้ย มาต่อยอดได้อย่างไรบ้างครับ
โอกาสเนี่ยจริงๆถ้าภาครัฐเห็นมุมมองนี้นะฮะ
ครับ
จะต้องให้เห็นว่าที่ผมเกริ่นไปแล้วว่า นี่คือ สถานการณ์ที่ชี้ถึงความสำคัญด้านอาหาร
ครับ
นะแล้วเราก็ห่วงเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆเราในรายละเอียดแล้วเราก็ต้องมาดูว่าโอเคเอาข้อที่หนึ่งอาหารสำคัญแต่อาหารแบบไหนที่ห่วงที่ดีต่อสุขภาพ
ครับ
เพราะว่าผมบอกแล้วไงว่าเกษตรเป็นต้นทางของอาหาร
อาหาร
เพราะฉะนั้นแนวทางที่จะเป็นโอกาสของเกษตรกร ส่วนหนึ่งก็คือได้เบื้องต้นเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วคือเป็นโอกาสดีที่คนที่ห่างหายจากพ่อแม่มานะ
มารวมกันอยู่
กลับมาหาพ่อแม่
ครับ
คือเป็นเรื่องของการที่ฟื้นฟูความสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็ฟื้นฟูอาชีพดั้งเดิม
ครับ
แต่ผมมองว่าไอ้ตรงนี้ปรากฏการณ์เหมือนจะเป็นระยะเวลาสั้นไหมที่คนที่อยู่ในภาคเกษตรที่เคยเป็นแรงงานภาคเกษตรน่ะจะกลับเข้าเมืองและจะกลับมาอีกรอบไหมหลังจากสถานการณ์ดีขึ้น ซึ่งไอ้สถานการณ์ New Normal เนี่ย <laughs> มันเป็นไปได้ว่าค่อนข้างจะยืดเยื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่กลับไปเนี่ยอาจจะต้องคิดระยะยาวแล้วว่าจะอยู่ได้ยังไงในภาคเกษตรคือยังไม่กลับเข้าเมืองอ่ะกลับเข้ามาก็ยังไม่พร้อม
อืม
คือเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งก็คือเขาก็ต้องเรียนรู้ว่า ผู้บริโภคเนี่ยซึ่งเดิมเขาเป็นคนเมืองเนี่ยเขาชอบแบบไหน
อ่าคือนำวิถีเขามาใช้ด้วยฮะ
ผมเคยเกริ่นไปครั้งที่แล้วว่า ใช่เพราะว่าเราที่ผ่านมาคือเราไม่ได้สื่อสารกับผู้บริโภค
ครับ
จริงๆทุกคนเนี่ยบางคนบอกไม่เกี่ยวกับภาคเกษตร แต่ผมถามว่าคุณกินข้าวไหมกินผักผลไม้ไหม
ทุกคนเกี่ยวข้องทุกวันอยู่แล้ว
ถ้างั้นคุณเกี่ยวข้อง
ครับ
แล้วคุณก็ต้องไปบอกด้วยว่าผู้ต้นน้ำเนี่ยคือผู้เกษตรกรเนี่ยเขาควรจะผลิตอะไรบ้างที่เพราะเราต้องการกินอะไรอ่ะ
อ
ข้อที่สองคือ
ืม
ต้องการที่ไปบอกเขาว่าต้องการกินแบบไหน
อืมอืม
ต้องการ เยอะๆต้องการสวยๆหรือต้องการอาหารสะอาดอาหารปลอดภัย
อืม
นั่นวิถีเนี่ยตอนนี้เรามีโอกาสทำแล้วเพราะคนส่วนหนึ่งก็กลับบ้านแล้ว
อ่า อ๋อที่ดรสมบัติเคยพูดตอนที่แล้วว่าวันนี้ในเนื้อของวัยทำงานจริงๆอ่ะมันย้ายไปภาคอุตสาหกรรมเมื่อในอดีต
ครับ ครับ
วันนี้ มันเกิดวิกฤตเนี่ยมันย้ายกลับเข้ามานี่คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งเอาเป็นโอกาสที่
มีแนวโน้มว่าจะยาวนิดนึงด้วย
มันข้อที่หนึ่งที่ว่าโอเคไอ้สังคม aging society ผู้สูงวัยเนี่ย
ครับ
วันนี้ไม่ต้องห่วงมีภาควัยทำงานเข้ามากลับมาแล้ว
ครับ
เนื่องจากหนีไปจากภาคอื่นภาคบริการภาคอื่นและสองเนี่ย
ครับ ครับ
การกลับมาครั้งเนี้ยของวัยกลุ่มเนี้ยได้นำวิถีได้เห็นความต้องการของคนเมือง
อืม ครับ
มาเป็นไงซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของดร.สมบัติเมื่อตอนที่แล้วนะครับว่า
ครับ
เกษตรกรไทยควรจะคำนึงถึงปลายน้ำ
อืม
หรือผู้บริโภคว่า เขาอยากได้อะไรและเราก็ผลิตไปอย่างนั้นเพื่อไม่ให้
อืม
supply มากกว่า demand ซึ่งเป็นผลหรือเป็นเหตุทำให้เกิดราคาตกถูกต้องไหมครับงั้น
อืม ถูกต้องฮะครับ
ครับนี่คือผมสรุปให้ท่านผู้ชม
ครับครับ
ในประเด็นแรกก่อนครับแล้วต่อมาครับดร.
คือเพราะฉะนั้นแต่บางที
สมบัติ
เหมือนกับบางทีคนที่ร้างลาจากเกษตรนานๆก็นึกไม่ออก
ครับ
ว่าจะทำเกษตรแบบไหนที่เขาต้องการ
ครับ
ผมโดยรวมโดยความคิดส่วนตัวเนี่ยนอกจากคือเราเนี่ย เรากระโดดเข้ามาในปัญหาทางออกของปัญหาก็คือทางเข้าของเราอะ ทางเข้าก็คือวิถีในอดีตเดิมๆในอดีตเนี่ยคือจะเป็น
อ๋อ อ๋อดร.กำลังจะบอกว่าคุณไปเห็นทางออกคุณกลับไปดูทางเข้าซะ
ทางเข้าก็คือทางเข้าของเดิมๆเนี่ย <coughs> ของการที่เราจะรื้อฟื้นกลับมาหาก็คือเป็นเกษตรกึ่งๆยางชีพ
ครับ
นะก็อาจจะต้องฟื้นฟูเป็นเกษตรปลอดสารเกษตรอินทรีย์
อืม
เกษตรวิถีดั้งเดิมเกษตรปราณีต
ครับ
เพราะเอาเข้าจริงกลับมาครั้งนี้ก็ที่นาก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วนาไร่ก็ไม่เหลือแล้ว
ไปอยู่ไหนครับ
ไปดูก็ขายให้นายทุนไปหมดแล้ว
อ๋อไปพัฒนาอย่างอื่นซะ
ไปพัฒนาเป็นอย่างอื่นซะแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆในพื้นที่เนี่ยน้อยๆเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะอยู่รอดได้
อืมนี่ใช้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอ
ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระองค์ท่านได้เลยครับ
ก็ต้องเป็นเกษตรแนวเกษตรแบบปราณีตและ
ครับ
เกษตรผสมผสาน
อืม
คือเรากินในสิ่งที่เราปลูกเราปลูกในสิ่งที่เรากิน
อ่า
นะแล้วก็มันคือหลักการผสมผสานเนี่ยจริงๆการควบคุมในพื้นที่เกษตรแปลงเล็กเนี่ยเอาเข้าจริงก็ง่ายต่อการจัดการ
ครับ
นะเพราะว่า ปัญหาการใช้สารเคมีที่เราพบว่ามันเป็นปัญหาต่อเรื่องคุณภาพสินค้าด้วยต่อการกีดกันของผู้บริโภคด้วยอันนี้ก็เกิดจากการที่เราทำเกษตรเกินขนาดใหญ่เกินไป
ครับ
คือจะไปถอนหญ้าก็คงไม่ไหวมันก็ต้องใช้ยานะแต่ตอนเนี้ย
อืม ไม่ไหว ยาฆ่ายาอะไรว่าไปเลยแล้วมีผลต่อพืชต่อมา
มันไม่มีที่ มันไม่มีที่จะทำกินแล้วมันมีที่น้อย <laughs> นะเหลืออยู่ไม่กี่ไร่แล้ว
อื ม ตอนนี้ท่านทูตสุภกำลังบอกว่าที่ผ่านมา
ก็ทำมันก็ต้องกลับมาเป็นเกษตรแปลงเล็กเหมือนเดิม
เนี่ยมันพอมันแปลงใหญ่เนี่ยมีการกำจัดเพื่อจะลงสินค้าหรือเกษตรพืชพันธุ์ล็อตใหม่เนี่ยก็ต้องใช้ปุ๋ยใช้อะไรเพื่อความรวดเร็ว
ใช่ใช่
ฆ่าไปซะแต่พอวันเนี้ยเหลือแปลงน้อยแล้ว
เพราะคนเราเยอะขึ้น
ครับ
คือจริงๆที่คนกลับก่อนหน้านี้ที่คนกลับหนีไปจากภาคเกษตรไปเนี่ย ก็ไม่มีใครไม่มีแรงงานมันก็จำเป็นน่ะ
ครับ
เพราะไม่มีคนมาถอนหญ้าแล้วยิ่งเราทำขนาดเกษตรที่ใหญ่ขึ้น
อืม
แต่ตอนเนี้ยเรากลับมาทำเกษตรที่ปราณีตขึ้นเพื่ออะไร
แล้วจำนวนคนก็เยอะด้วย
ถูกต้องแล้วเรามีแรงงานกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นแต่เราต้องการอาหารที่ไม่จำเป็นต้องเยอะนักหนาแต่เป็นอาหารที่มีคุณภาพ
อืม อืม
ก็คืออาหารอินทรีย์ พื้นที่ไม่กี่ไร่เนี่ยลูกหลานกลับมาก็ยังต่อให้มีการอย่างมาตรการของรัฐที่จะแบนสารต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็เป็นส่วนที่ผลกระทบในเกษตรแปลงใหญ่แต่เกษตรแปลงเล็กผมว่าไม่เท่าไหร่
ครับ อืม
เพราะเกษตรแปลงเล็กก็มีหนอนก็บี้หนอนได้ <laughs> มีหญ้าก็ถอนหญ้าได้
อ่า ครับ
นะก็จะแต่จริงๆแล้วเกษตรแปลงเล็กก็จะทำให้ มันเป็นงานปราณีต
อืม
เพราะฉะนั้นให้คุณค่าของสินค้าเนี่ยดีขึ้นด้วย
อ๋อเข้าใจคำว่าปานีตและเกษตรปานีตคืออะไร
นะฮะ และจะทำให้
นะฮะ
พื้นที่ 3-4 ไร่ก็สามารถสร้างรายได้ที่พอเพียง
ครับ
อาจจะได้เป็นหมื่นบาท
อืม
ก็มีโมเดลนะ
ครับ
มีโมเดลของ ของทาง หลายๆส่วนที่สร้างออกมาที่ทำให้เห็นว่าพื้นที่ขนาดเล็กเนี่ยก็สามารถสร้างเงินหลักแสนได้
ครับ ครับคืออันนี้จริงๆเนี่ยถ้าเกษตรกรไทยหรือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถติดต่อสำนักงานหรือศูนย์
นะ ถูกต้อง
ของโครงการพระราชดำริได้เลย
ถูกต้องชัดเจนฮะ
ซึ่งในโครงการเนี่ยเราเคยเชิญออกอากาศแล้วก็ออกอากาศไปแล้วเนี่ยมีโมเดลต่างๆที่ดร.
ครับ ครับ
สมบัติว่าเลย
ครับ
ซึ่งทางโครงการเนี่ยได้ทำไปแล้ว
อือฮึ
ตามพระดำริของพระองค์ท่านนะ
อืม
พอเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยวันนี้เองเนี่ย วิกฤตเกิดขึ้นมันเป็นการสร้างโอกาสโดยเฉพาะเกษตรกรไทย
ครับ
แน่นอนครับวันนี้สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ดร.สมบัติได้พูดมาทั้งหมดนะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้ผลผลิตเนี่ยเกิดขึ้นได้ดีเกิดขึ้นอะไรก็ตามนะผมว่าเกษตรกรไทยคงปฏิเสธไม่ได้เรื่องการใช้ปุ๋ยครับดร.
อือฮึ
สมบัติทีนี้เลยอยากจะเรียนถามถึงว่าความสัมพันธ์ ความสำคัญจริงๆของปุ๋ยเนี่ยแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยมีกี่ประเภทและอะไรที่ควรจะเหมาะสมภายใต้เขาเรียกว่าอะไรดีฮะสภาวะแวดล้อมแบบเนี้ยที่จะตอบสนองผู้บริโภคได้นะครับเรียนสอบถามดร.สมบัติเรื่องปุ๋ยหน่อยครับ
ครับจริงๆปุ๋ยนี่เป็นสายตรง ทางด้านอาชีพของผมนะฮะ
ครับ
ปุ๋ยเนี่ยเป็นปัจจัยผลิตสำคัญเพราะว่า มีเกษตรกรมีต้นทุนกับเรื่องการใช้ปุ๋ยเนี่ยประมาณ 15-25% ซึ่งถือเป็นสัดส่วนที่สูง
อ๋อของยอดเป็นสูงเหมือนกัน
นะถือว่ามันเป็นอาหารของพืช
ครับ
นะแล้วก็เพื่อให้พืชนะมาเป็นอาหารคนอีกที
ครับ
เพราะฉะนั้นปุ๋ยนี่จะเป็นต้นทางของสารอาหารด้วยเช่นกัน
อ๋อนี่คือเหมือนห่วงโซ่อุปทานใช่ไหมท่านดร.
ใช่ใช่ก็คือเราใส่ปุ๋ยแต่จริงๆปุ๋ยในตลาดเนี่ยมีหลายประเภท
ครับ
ในตามพรบปุ๋ยก็มีปุ๋ยเคมีปุ๋ยธาตุอาหารต่างๆนะปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นปุ๋ยทางเลือกนะเป็นเรื่องจริงๆแล้วไม่ใช่ปุ๋ยทางเลือกซะทีเดียวเป็นปุ๋ยที่มีความจำเป็นแต่เป็นปุ๋ยในอดีต
ครับ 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 ครับ
นะซึ่งยังมีความสำคัญและมีแนวโน้มที่มีความชัดเจนมากขึ้นมีความต้องการมากขึ้นนะแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพคือด้านการใช้จุลินทรีย์ให้มีประโยชน์
ครับ ครับ
เนื่องจากในอดีตเนี่ยที่มีการพัฒนาการเกษตรเนี่ยการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย มีสัดส่วนที่สูง
อืม
คือเนื่องจากตลาดปุ๋ยทั้งประเทศเนี่ยมีการค้าขายปุ๋ยกันอยู่ประมาณเกือบ10 ล้านตัน นะแล้วก็ต่อปี
ต่อปีหรือต่อเดือนนะต่อปีครับ
ฮะ ต่อปีแล้วมีมูลค่าตลาดสูงมาก
ครับ
ประมาณเกือบประมาณ150,000 ล้านบาท
โอ้นี่คือมูลค่าต่อปีเลยครับ
ใช่ฮะ มูลค่าต่อปีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถือว่า เป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
ขนาดมูลค่าตลาดก็พอๆกับ แอลกอฮอล์เลยแหละ
นะครับ
ถือว่าใหญ่เพราะนั้นจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกที่ธุรกิจขนาดใหญ่นะก็มาดูแลเรื่องสินค้าปุ๋ยแต่ทิศทางของปุ๋ยยังจะเป็นธาตุอาหารอยู่
ครับ ครับ
ก็ต้องหาสมดุลครับเพราะว่าทางเลือกของกฎหมายก็มีทางเลือกของหลักวิชาการก็มีอยู่ว่ามีการใช้ร่วมกันปุ๋ยเคมี
ร่วมระหว่างอะไรกับอะไรครับดร
ระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ
กับ อ๋อ อือฮึอือฮึ
คือเนื่องจากปัจจุบันเนี่ย ปุ๋ยเคมีตอบโจทย์เรื่องความรวดเร็ว
อืม
เรื่องปริมาณผลผลิต
แต่ผลเสียคือ
ก็มีจริงๆแล้วถ้าใช้เป็นก็ไม่เสีย
ครับ
แต่เนื่องจากสังเกตว่าปุ๋ยเคมีมันมีข้อเสียบางจุดอย่างเช่นเรื่องการที่มัน มีการสูญเสียสูง
อื
มันเป็นสารเคมีมันละลายเร็ว
ครับ
จริงๆปุ๋ยเคมีไม่ได้มีผลโดยตรงต่อคุณภาพผลต่อเรื่องผลผลิต จะว่าเป็นสารพิษอะไรบางคนเพราะชื่อคำว่าเคมีเคมีเนี่ย
ก็กลัวเลย
มันไปทับศัพท์
ครับ
เคมีที่เป็นอันตรายจริงๆมันเป็นพวกเคมีกลุ่มพวกยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอะไรพวกเนี้ยที่อาจจะตกค้างแล้วมันฆ่าคนด้วย
อา อ๋อจริงๆไอ้ปุ๋ยนี่เคมีเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ใช่แต่จริงๆปุ๋ยเคมีถ้าใช้ไม่เป็นใช้ไม่เหมาะสมเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อเรื่องดินต่อเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
และแม้แต่ตัวพืชเอง เพราะว่าจริงๆปุ๋ยเคมีเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันมีส่วนต่อเรื่องการเร่งให้เติบโตเพราะฉะนั้นไอ้พืชที่เติบโตเร็วเกินไปโดยที่ไม่สมดุลเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะอ่อนแอแล้วมันก็จะกลายเป็น
อื ม
เหตุของการโจมตีของพวกจุลินของแมลงบ้างของเชื้อโรคอื่นบ้างเพราะมันอ่อนแอ
อา ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เกษตรกรก็เลยจำเป็นจะต้องปกป้องโดยการไปซื้อพวกยามาฉีด
อ๋อก็ไปกันใหญ่เลยตอนนี้
และไอ้ ก็เป็นภาระต่อต้นทุนหนึ่งสองก็คือ
นี่คือเคมีเลย
ใช่แล้วก็กลายเป็นการปนเปื้อน
อะฮะ
จริงๆการใช้ที่สมดุลก็คือการใช้ปุ๋ยเคมีส่วนหนึ่งหรือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมด้วยเพื่อสร้างสมดุลของเรื่องนี้
ครับ
นะเป็นการปรับปรุงบำรุงดินฟื้นฟูดินด้วยการใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์การใช้ชีวภาพซึ่งรัฐก็มีนโยบายเรื่องไบโอเทคอะไรเนี่ยคือเอามาเสริมเรื่องทำให้สมดุลเรื่องนี้มันเกิดขึ้น
อะฮะ อืม
แต่เราต้องยอมรับความจำเป็นของปุ๋ยเคมีซึ่งเนื่องจากเราทำเกษตรมันไม่ใช่แบบเกษตรยังชีพแหละ
ครับ
เราก็ทำเกษตรเพื่อค้าขาย
เพราะตอนนี้มันเพื่อการเพื่อธุรกิจด้วยครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีปริมาณเพราะปุ๋ยเคมีจะตอบโจทย์เรื่องปริมาณที่ผมบอกแล้ว
ครับ
แต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยตอบโจทย์เรื่องคุณภาพกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องดิน
คุณภาพของผลผลิต
ใช่และผลผลิตเพราะว่ามันเป็นสารอาหารเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแนวทางที่เหมาะสมก็คือการใช้ร่วมกัน
อย่างที่เขาเรียกว่าไฮบริดไฮบริดเนี่ยใช่อันนี้ไหมครับท่านีดร
ม ปุ๋ยจริงๆแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อปี51 25 2550 251เนี่ยไม่มีพรบปุ๋ย
ครับ ครับ
กำหนดให้ สมัยก่อนเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตอนนี้ก็ขึ้นทะเบียน2คือมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีเกิดขึ้น
อืมอินทรีย์เคมีด้วย
อินทรีย์เคมีก็คือการทำไฮบริดของ เคมีกับอินทรีย์เพื่อเป็นการเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรส่วนหนึ่ง
สองอย่าง
ก็อาจจะคุ้นเคย กับพวกปุ๋ยเคมีเพราะมันให้ผลเร็วทันอกทันใจแต่จริงๆมันมีผลเสียบ้างในระยะยาวถ้าหากใช้ไม่เป็น
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเห็นคนเริ่มตระหนักเรื่องผลของมันกับสองก็คือเรื่องของ คุณภาพของ ผลผลิต
ครับ
นะและเรื่องของการที่สำคัญที่สุดคือแนว ปรัชญาคือเราต้องมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ยั่งยืน
อ่านี่คือหนึ่งในหัวข้อใน
นะ ใช่เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่ามันก็ต้องมีเหตุผลแล้วพอประมาณ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครับ
ก็ต้องแบบ ไม่ใช่ไปเร่งเกินไป
อืม
เราไม่จริงๆเกษตรดั้งเดิมอาจจะช้านิดนึงแต่อันนี้เกษตรเป็นลูกผสมก็คือ
ครับ
ไม่ได้เร่งแต่ก็เอาพอประมาณ
พอประมาณ
มันก็เลยเป็นการไฮบริดระหว่างการใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์การใช้
อืม
พวกชีวภาพต่างๆจุลินทรีย์เอามาเสริมด้วยนะครับ
อ๋อนี่ก็คืออย่างที่ดรว่าเนี่ยคือคำว่าไฮบริดนี่คือจริงๆมี
ในมุมปุ๋ยด้วย
ในปุ๋ยมุมปุ๋ยด้วยก็คือจริงๆกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า
ครับ
ทุกปุ๋ยมันมีข้อดีหมด
ใช่ฮะ
และทุกปุ๋ยก็มีข้อเสียเหมือนกันหากเราใช้ไม่ถูกวิธี
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
นะครับก็เหมือนทุกเรื่องแต่นี้ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยวันนี้ในเมื่อมันมีทั้งข้อจำกัดมีการเปลี่ยนแปลง ต่างๆนานาที่มากระทบต่อเรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยก็เลยทำให้เกิดการผสมผสานของการใช้ปุ๋ย ใช่ไหมครับ
อือฮึครับผม
ซึ่งพอ ตรงนี้นะครับต้องอยากเรียนถามท่านดร.สมบัติว่าวันนี้ท่านดร.สมบัติอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าภาคเกษตรยังย้อนกลับไปเรื่องเดิมนะ <coughs> ภาคเกษตรเนี่ยเป็นแก่นเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยฐานะทุกคนเนี่ยมันอยู่ที่บทบาทไหนในสังคมนะ
ครับ
เราจะต้องให้เกษตรกรเขาอยู่ได้บางทีเราก็ละทิ้งเขามานานนะ
ครับ ครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนหาอะไรให้เรากินอ่ะเราอาจจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอื่นจนเกินไป
ใช่ มากเกินไป
จนทำให้ปัจจัย4เนี่ยซึ่งเขาเป็นต้นตอ มันโควิดครั้งนี้ก็เหมือนกัน <laughs> เป็นทำให้เขากลับไปเห็นความสำคัญของเรื่องนี้
อืม
นะจริงๆอาจจะเป็นเรื่อง เทคโนโลยีใหม่ๆมือถือถ้าถ่านหมดก็จบแล้วนะแต่ไม่มีข้าวกินนี่เดือดร้อน
นะฮะ เดือดร้อน
และผู้ที่สร้างให้เราคือเกษตรกร
ครับ
ครั้งนี้ก็คือเราต้องกลับไปหาเขา
ครับ
และในส่วนของภาคเกษตรกรเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีต้นแบบที่ดี
ครับ
ของก็คือในหลวงนะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะ
ครับ แล้วรัชกาลที่10ด้วย
รัชกาลที่10ตัวที่มีดำริเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งยังคงเอามาใช้ได้อยู่
เศรษฐกิจพอเพียง ครับ
คือทำอะไรเนี่ยต้องมีเหตุผล
ครับ
เหตุผลก็คือมันวิธีการของการมีเหตุผลก็คือต้องทำแบบพอประมาณ
ครับ
พอดีมีเหตุผลก็แปลว่าหนึ่งคือมันต้องจำเป็นนะถึงทำปัจจุบันเนี่ยบางทียิ่งโดยเฉพาะช่วงโควิดช่วงนี้
ครับ
มันเงินมันน้อยเงินทองน้อยรายได้น้อยเนี่ยมันก็ต้องใช้จ่ายด้วยอย่างมีเหตุผลแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับ ครับ
เราทำอะไรก็ต้องให้ผล หวังผลความยั่งยืน นะฮะ
ครับก็อย่างที่ท่านดร.สมบัติได้ฝากกับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เกิดวิกฤตก็มีโอกาสนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่เกี่ยวข้องในภาคการเกษตรเนี่ยได้นำโอกาสนี้ไปใช้นะครับด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ในรัชกาลที่9และรัชกาลที่10สามารถน้อมนำไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถประเทศไทยผ่านวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเงินก็ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาปรับแก้ก็ทำให้เรารอดพ้นมาได้ทุกวิกฤตรวมทั้งวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ด้วยนะครับวันนี้ทางรายการคิดเพื่อชาตินะครับต้องขอขอบคุณท่านดร.สมบัติ สุขมณีนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับและให้ความรู้และสาระสำคัญกับท่านผู้ชมนะครับต้องขอขอบคุณครับ
สุมณี ครับยินดีครับผม
ครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระแบบนี้ได้เป็นประจำที่สถานีโทรทัศน์ TNN นะครับกับผมวันนี้นะครับชัยยันต์เจริญโชคทวีและท่านดร.สมบัติสุขมณีนะครับก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ